บทที่ 401 55 อาจารย์กลับมาแล้วเหรอหุ่นเชิดสุดยอดมาก ฮานเฟิงพุ่งเข้ามาเป็นคนแรกเขาเข้าไปหาหุ่นเชิดด้วยความอยากได้ แต่ว่าเขายังไม่ทันได้สัมผัสหุ่นเชิดก็โดนแสงสีทองขวางเขาเอาไว้ด้านนอกไม่สามารถเข้ามาใกล้ได้อีก อาจารย์อี้ชิงกับอาจารย์เต้ากวงเหาะลงมาเห็นท่าทีร้อนรนของฮานเฟิงอาจารย์อี้ชิงยิ้มแล้วพูดว่าหุ่นเชิดแสงทองตอนนี้พละกำลังเท่ากับแดนปราณนอกชั้นสูงสุดฮานเฟิงพละกำลังอย่างนายทางที่ดีอย่ายั่วโมโหมันระวังจะแบนด้วยหมัดเดียว ฮานเฟิงรีบถอยหลังไป2ก้าวเงยหน้ามองหุ่นเชิดสูงประมาณ9เมตร ฉู่เทียนก็เดินออกมาพูดว่าอาจารย์นี่ไม่ได้ใช้แผ่นทองแค่2-3อันใช่ไหมหุ่นเชิดใหญ่ขนาดนี้ใช้วัสดุไปเท่าไรเหรอครับ อาจารย์อี้ชิงพูดว่าอันที่จริงใช้วัสดุไปไม่น้อยแต่คุ้มค่าหุ่นเชิดแสงทองตัวนี้สามารถสะสมพลังได้ต่อไปมันยังสามารถแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆใช่สิพวกนายชนะคณะบางเหินกับคณะกระบี่ได้แล้วไม่ใช่เหรอฉู่เทียนนายไปเอาแผ่นทอง2อันนั้นมาเพิ่มความแข็งแกร่งให้หุ่นเชิดนี้ได้สักหน่อย ฉู่เทียนพยักหน้าเข้าใจและออกไปทันทีลู่ฝานฉู่สิงกับฮานเฟิงล้อมดูหุ่นเชิดยิ่งรู้สึกว่าหุ่นเชิดตัวนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง เจดีเสวียนเก้ามังกรในตัวส่งเสียงออกมาร่วมวงด้วยเจ้านายผู้ยิ่งใหญ่หุ่นเชิดตัวนี้น่าสนใจนะต่อไปมีโอกาสฝึกปัญญาได้ถ้ามีโอกาสหาสิ่งของที่มีจิตวิญญาณใส่เข้าไปให้มันเมื่อหุ่นเชิดมีปัญญาพละกำลังของมันจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว ลู่ฝานพูดในใจว่าของที่มีจิตวิญญาณเหรอฉันรู้อยู่นิดหน่อยแต่คงต้องรอให้ฉันเข้าสู่ระดับนักเรกิถึงจะสามารถทำได้ เจดีเสวียนเก้ามังกรหัวเราะแล้วพูดว่าใช่การที่นักเรกิถูกเรียกว่าเป็นเส้นแบ่งเขตของผู้ฝึกชี่เพราะเขาสามารถหลอมของที่มีปัญญาหรือมีจิตวิญญาณออกมาได้ของดีเชียวนะถ้ากลืนกินได้จะดีมาก ลู่ฝานยิ้มแล้วพูดว่าเรื่องนี้แกอย่าคิดแล้วเจดีเสวียนเก้ามังกรพึมพำจากนั้นก็เงียบไป นอกคณะยังเหลือนักเรียนที่อยากเข้าคณะอยู่เมื่อเห็นหุ่นเชิดใหญ่ขนาดนี้ก็ตกใจ คณะสิงขอนที่เชี่ยวชาญด้านค่ายกลและหุ่นเชิดยังไม่มีหุ่นเชิดที่ใหญ่และมีแสงทองระยิบระยับแบบนี้ คณะหนึ่งเดียวปิดเอาไว้มิดชิดจริงๆไม่เห็นก็ไม่รู้ถ้าเห็นก็ถึงกับสะดุ้งโหยง เพราะด่านเข้าคณะยากมากพวกนักเรียนมองเจ้าดำอย่างไม่พอใจ อาจารย์อี้ชิงสะบัดมือให้หุ่นเชิดเดินไปพักผ่อนด้านหลัง แสงทองหายไปหุ่นเชิดแสงทองหดตัวดูเหมือนหุ่นทองแกะสลักขนาดใหญ่ อาจารย์อี้ชิงมองไปด้านนอกเห็นด้านนอกเหลือนักเรียนไม่มากแล้วหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่าเอ๊ะเราออกไป2วันมีนักเรียนยอมแพ้เยอะเลยเหรอดีมากๆฮานเฟิงอธิบายว่าอาจารย์พวกเขาไม่ได้ยอมแพ้เองแต่พวกเขาโดนซัดจนกลับไปหมดศิษย์น้องลู่ฝานความคิดร้ายกาจให้พวกเขาผ่านด่านเจ้าดำให้ได้แล้วค่อยว่ากันสรุปคนพวกนี้ไม่สามารถสู้เจ้าดำได้โดนซัดจนหนีไปหมดคนที่เหลือคือคนที่ไม่ยอมแพ้แต่ไม่น่าจะสู้เจ้าดำได้ อาจารย์เต้ากวงลูบหนวดแล้วพูดว่าวิธีนี้ดีทำไมฉันคิดไม่ได้นะลู่ฝานนายบอกเจ้าดำให้ลงมือรุนแรงสักหน่อยไม่ต้องกังวลแค่ไม่ฆ่าคนตายยังไงก็ได้ต้องซัดให้พวกเขากลัวถึงจะไม่มีใครมารบกวนพวกเราอีก พูดจบอาจารย์เต้ากวงกับอาจารย์อี้ชิงยิ้มเหมือนจิ้งจอกเฒ่าที่ฝึกฝนจนกลายเป็นคน บทที่ 402 อาจารย์อี้ชิงชะงักไปแล้วพูดว่าแบบนี้ยังไม่ได้ต้องขจัดความคิดย้ายคณะของพวกเขาออกไปให้หมดฮานเฟิงนายออกไปบอกพวกเขาเอาชนะเจ้าดำได้แล้วพวกเขายังต้องเอาชนะหุ่นเชิดแสงทองด้วยถึงจะย้ายเข้าคณะหนึ่งเดียวได้ ลู่ฝานหนังตากระตุกเอาชนะหุ่นเชิดแสงทองเหรอโอเคถึงเสวียนเฟิงกับเอียนชิงมาที่นี่ก็ทำไม่ได้ง่ายๆพวกนักเรียนข้างนอกเห่อดูเหมือนคงต้องแพ้กันหมด ฮานเฟิงยิ้มแล้ววิ่งออกไปประกาศหลังจากที่ฮานเฟิงแอบบอกพละกำลังของหุ่นเชิดแสงทองว่าเป็นระดับปราณนอกชั้นสูงสุด สีหน้าพวกนักเรียนอึมครึมนักเรียน2-3คนกลด่าออกมาทันที คณะหนึ่งเดียวกลั่นแกล้งคนอื่นเกินไปแล้วด่านแบบนี้ใครจะผ่านได้พวกนายไม่อยากรับคนจริงๆฮานเฟิงขยิบตาให้เจ้าดำเจ้าดำใช้กรงเล็บตบคนที่พูดจนปลิว ฮานเฟิงพูดอย่างราบเรียบว่าคณะหนึ่งเดียวคนน้อยเป็นอยู่แล้วปฏิบัติแบบฝึกฝนแบบชั้นยอดพวกนายจะเข้าไหมถ้าไม่ยอมฝ่าด่านก็กลับไปซะตอนนี้ฉันไม่ส่งด้วย พวกนักเรียนหน้าแดงกับโมโหแต่ไม่กล้าพูดไม่นานพวกนักเรียนกลับไปเกือบหมดเหลือแค่3คนเท่านั้น ฮานเฟิงมองทั้ง3คนแล้วหัวเราะเบาๆเขารู้ว่า3คนนี้ก็แค่กล้าเสี่ยงเท่านั้นคิดว่านี่เป็นวิธีทดสอบความกล้าที่คณะหนึ่งเดียวใช้กับนักเรียนที่ย้ายคณะขอแค่พวกเขาอดทนเอาไว้ก็สามารถอยู่ต่อได้ แต่ฮานเฟิงรู้จักนิสัยของอาจารย์ทุกคน แต่ไหนแต่ไรคณะหนึ่งเดียวรับแต่คนนิสัยดี อาจารย์อี้ชิงแสดงให้เห็นแล้วว่าไม่อยากรับนักเรียนที่จะย้ายคณะพวกนี้ ถึงพวกเขาคุกเข่าตรงนี้3 เดือนก็ไม่รับ ฮานเฟิงไม่อยากพูดมาตรงมาตรงหันหลังเดินกลับไป ตอนนี้ลู่ฝานยืนข้างอาจารย์อี้ชิง เขาถามเบาๆว่าอาจารย์ไม่รับสักคนเลยเหรอครับ อาจารย์อี้ชิงลูบท้องแล้วพูดว่าคอนะมีวาสนาได้รับวิชาเข้ามาคณะฉันคนที่ไร้วาสนาห่างไกลจากฉันไม่ใช่ว่าจะบังคับแล้วจะได้ลู่ฝานนายคิดว่าคณะหนึ่งเดียวต้องการนักเรียนที่ทอดทิ้งคณะเองแล้วย้ายคณะมาอวดดีเหรอ ลู่ฝานพยักหน้าด้วยเข้าใจแล้วไม่พูดอะไรมากอีก มองนักเรียนที่เหลือ3คนด้านนอกแล้วถอนหายใจออกมาเบาๆ จุลภาคจุลภาคที่อื่นโถงใหญ่คณะหลักท่านผู้อำนวยการก้มหน้าลงมามองลั่วหอยู่มีอาจารย์เมื่องอวิเอนออาจารย์เสวียนเจินและอาจารย์เซินถูนั่งอยู่ข้างๆ กี่วันแล้วลั่วหอยู่นายจะไม่ยอมพูดอะไรใช่ไหมท่านผู้อำนวยการพูดออกมาช้าๆลั่วหอยู่สั่นไปทั้งตัวใบหน้าซูบผอมลูกตาถลนออกมาข้างนอกเนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผล ลั่วหอยู่ก้มหน้าเงียบอยู่อย่างนั้นอาจารย์เมื่องอวิเอนอมองเขาด้วยยองเงียบๆไม่พูดอะไรสักคำ ท่านผู้อำนวยการถอนหายใจแล้วพูดว่าลั่วหอยู่ในเมื่อนายเป็นศิษย์สถาบันสอนวิชาบูของฉันจึงไม่ใช้วิธีจัดการวิชาชั่วร้ายของโลกนี้กับนายแต่ผ่านไปหลายวันแล้วนายยังดื้อดึงวันนี้อาจารย์เซินถูอาจารย์เสวียนเจินอยู่ที่นี่ถ้านายไม่ยอมพูดอีกอย่าหาว่าฉันไร้ความเมตตาฉันจะให้โอกาสนายครั้งสุดท้ายบอกฉันมาว่านายเอาวิชามาจากไหน ลั่วหอยู่กัดฟันกรอดยังคงไม่พูดอะไรสักคำ ท่านผู้อำนวยการถอนหายใจพยักหน้าเบาๆให้อาจารย์เซินถูที่อยู่ข้างๆอาจารย์เซินถูเอากระบี่ออกมาจากกรอบกระบี่เป็นสีขาวสลักด้านนบนะว่าวิถีที่ถูกต้อง กระบี่คุณธรรมกระบี่ฟาดฟันคนที่ฝึกวิชาชั่วร้ายเริ่มจากฟันแขนขาและรับการทรมานจนตาย พูดจบอาจารย์เซินถูยกกระบี่ยาวขึ้นแสงกระบี่ส่องออกมา พลานุภาพแห่งความตายถาโถมเข้ามาลั่วหอยู่อ้าปากค้างขณะที่กระบี่ยาวกำลังจะฟันลงมาวินาทีแห่งความเป็นตายเขาพูดออกมา ผมพูดแล้วบทที่403กระบี่ยาวหยุดลงบนหัวลั่วหอยู่1 นิ้วปราณกระบี่ตัดผมยาวของเขาผมร่วงลงบนพื้น พูดมาท่านผู้อำนวยการพูดอย่างน่าเกรงขามพลานุภาพอันน่ากลัวแผ่ออกจากตัวกดทับลั่วหอยู่จอนะมีเสียงกระดูกดังออกมา เทือกเขาฉิงเทียนทางทิศตะวันออกของเขาอี้หลิง500 กิโลเมตรใต้ดินเขตโบราณ 1,500 เมตรมีจวนอยู่1จวนเป็นสิ่งที่เซียนบูที่ฝึกวิชาชั่วร้ายที่จะเข้าเซียนบูหลงเหลือเอาไว้ผมซึมซับวิชามารของเขาที่นั่นแล้วผมฝึกวิชาชั่วร้ายของเขาได้ ลั่วหอยู่พูดออกมาทีละคำจนจบอาจารย์เซินถูจ้องตาเขาเขมองอขอแค่แววตาของเขาวูบไหวดูผิดปกติเพียงเล็กน้อยกระบี่คุณธรรมในมือเขาจะฟันลงไปอย่างไม่ลังเล ทันใดนั้นอาจารย์เซินถูเก็บกระบี่กลับมาหันมาพูดอย่างราบเรียบว่าเป็นความจริง ท่านผู้อำนวยการพยักหน้าเบาๆอาจารย์เมื่องอวิเอนอที่อยู่ข้างๆพูดว่าในเมื่อเป็นเช่นนี้ทำไมนายไม่รายงานนายโลภในเคล็ดวิชาชั่วร้ายขนาดนี้เลยเหรอวิชาที่คณะบางเหินให้นายยังไม่มากพอไม่แข็งแกร่งพอหรือไง อาจารย์เมื่องอวิเอนอคียศแค้นเป็นอย่างมากตบเก้าอี้จนพังไปครึ่งหนึ่ง ลั่วหอยู่ก้มหน้าลงไม่กล้าพูดอะไรท่านผู้อำนวยการเงียบอยู่ครู่หนึ่งแล้วถามว่าได้ยินว่าก่อนหน้านี้ในสถาบันมีนักเรียนฝึกวิชาชั่วร้ายอยู่คนหนึ่งโดนไล่ออกไปแล้วเธอเกี่ยวข้องกับนายหรือเปล่า ลั่วหอยู่ชะงักไปแล้วพูดว่าท่านผู้อำนวยการ หมายถึงศิษย์น้องจางเยโวฮานเหรอครับก่อนหน้านี้ตอนที่ผมเสริมกำลังที่เขาวิภาคได้เจอศิษย์น้องจางเยโวฮานเธอสนใจผมมากเราสองคนเจอกันครั้งแรกก็รู้สึกสนิทเหมือนเป็นเพื่อนเก่าจากนั้นก็ เมื่อพูดถึงตรงนี้เสียงของลั่วหอยู่เบาลง สีหน้าอาจารย์ทั้งสามคนไม่ได้เปลี่ยนไปเรื่องไม่ดีแบบนี้เห็นในสถาบันสอนวิชาบูแทบทุกวัน อาจารย์เมื่องอวิเอนอพูดว่าพูดต่อไปเป็นยังไงต่อลั่วหอยู่พูดว่าหลังจากนั้นศิษย์น้องจางเยโวฮานขอร้องผมเลยให้ยาเพิ่มผลการฝึกตนกับเธออีกทั้งมุกที่ผมได้มาจากในจวนมุกเม็ดนั้นแฝงด้วยออร่าชั่วร้ายในนั้นน่าจะมีวิชาชั่วร้ายตอนนั้นผมเริ่มฝึกวิชามารไปแล้วดังนั้นวิธีพวกนี้จึงไม่มีประโยชน์กับผมผมจึงให้เธอคิดว่าการที่ศิษย์น้องจางเยโวฮานซึมซับวิชาชั่วร้ายน่าจะมาจากมุกเม็ดนั้น อาจารย์เมื่องอวิเอนอกัดฟันพูดว่าให้ตายเถอะลั่วหอยู่นายไม่เพียงแต่แอบฝึกวิชาชั่วร้ายแถมยังทำร้ายศิษย์น้องจางเยว่ฮานของนายทางอ้อมด้วยบาปหนามากนายไม่ต่างกับพวกที่ฝึกวิชาชั่วร้ายอย่างแท้จริงเลย ท่านผู้อำนวยการขมวดคิ้วเบาๆยาเม็ดกับมุกปีศาจ1เม็ดสามารถทำให้จางเยว่ฮานยกระดับได้เร็วขนาดนี้เลยเหรอ ขณะที่ท่านผู้อำนวยการกำลังคิดอาจารย์เซินถูที่อยู่ข้างๆพูดว่าท่านผู้อำนวยการ ผมว่าสิ่งที่ต้องรีบทำตอนนี้คือหาโจรนั้นให้เจอและปิดผนึกเอาไว้หรือไม่ก็ทำลายมันซะเพื่อไม่ให้ทำร้ายนักเรียนเพิ่มขึ้นอีก ท่านผู้อำนวยการปรับจิตใจพยักหน้าเห็นด้วยก็จริงเซินถูอีกเดี๋ยวนายเรียกพวกชีหลิงมาเราไปทำลายโจรนั่นด้วยกันหรือไม่ก็ผนึกมันไว้ซะ ท่านผู้อำนวยการหันกลับมาพูดกับเมื่องอวินอเมื่องอวินอลั่วหอยู่เป็นนักเรียนของเธอเธอตัดสินใจเถอะว่าจะจัดการเขายังไง แววตาเมื่องอวินอดุดันลุกขึ้นก้าวมาข้างหน้าหนึ่งก้าวตบลงไปบนหน้าลั่วหอยู่ จากพละกำลังของอาจารย์เมื่องอวินอถึงเธอไม่ได้ใช้พลังปราณแต่ตบนี้ก็รุนแรงมากทำให้ลั่วหอยู่กระเด็นไปหลายเมตรกระแทกลงกับพื้นใบหน้าโดนตบจนยุบลงไปครึ่งหนึ่งกระอักเลือดออกมาไม่หยุด ทำลายตันเถียนกับผลการฝึกตนของเขาเข้าคุกใต้ดิน10 ปี เมื่องอวินอออกคำสั่งทำโทษลั่วหอยู่ด้วยเสียงเย็นชาลั่วหอยู่ตัวกระตุกแล้วสลบไป เซียนบูทะลวงชั้นฟ้าบทที่404บทลงโทษระดับนี้น่ากลัวกว่าการเอาชีวิตเขาเสียอีกเปรียบเทียบกันแล้วโทษที่จางเยว่ฮานโดนทำลายผลการฝึกตนไล่ออกจากสถาบันนับว่าเบาแล้ว คุกใต้ดินของสถาบันสอนวิชาบูคืออะไรลั่วหอยู่รู้ดีเมื่อถึงที่นั่นคำที่สามารถบรรยายที่นั่นได้ ตายไปเสียยังจะดีกว่ามีชีวิตอยู่ท่านผู้อำนวยการพยักหน้าเบาๆโทษนี้ถือว่าโอเคแล้วอาจารย์เมื่องอวินอทำได้ถึงขนาดนี้เขาพอใจมาก ลั่วหอยู่โดนครูพาออกไปแววตาอาจารย์เมื่องอวินอแปรเปลี่ยนเป็นโศกเศร้าเธอหันกลับมาพูดว่าท่านผู้อำนวยการ ได้โปรดให้ฉันออกจากการเป็นอาจารย์ด้วยฉันอยากฝึกอย่างสงบ ท่านผู้อำนวยการอึ้งไปอาจารย์เซินถูก็ตกใจเช่นกันท่านผู้อำนวยการยื่นมือออกมากำลังจะพูดอะไรบางอย่างอาจารย์เมื่องอวินอพูดว่าฉันตัดสินใจแล้ว ท่านผู้อำนวยการขยับปากแต่ก็ไม่ได้พูดรั้งไว้อาจารย์เซินถูถอนหายใจแล้วพึมพำว่าทำแบบนี้ไม่คุ้มเลย จุลภาคจุลภาคหลังผ่านไป1วันอาจารย์เมื่องอวินอออกจากตำแหน่งอาจารย์ไปผนึกจวนที่เขตโบราณกับท่านผู้อำนวยการ และคนอื่นพลังของโจรนี้แข็งแกร่งกว่าว่าที่ท่านผู้อำนวยการ จินตนาการไว้อยากทำลายมันง่ายๆเป็นไปไม่ได้เลย หลังจากผนึกจวนอาจารย์เมื่องอวินอสมัครใจเป็นคนเฝ้าจวน ด้วยเหตุนี้อาจารย์เมื่องอวินอจึงอยู่ที่เขตโบราณไม่มีใครรับตำแหน่งอาจารย์ใหม่ของคณะบางเหินชั่วคราวรอให้ผ่านเทศกาลเซ่นไหว้ประจำปีไปก่อนค่อยปรึกษากัน แน่นอนว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับนักเรียนทั่วไปตอนนี้ทั้งสถาบันสอนวิชาบูสนใจปัญหาการย้ายไปคณะหนึ่งเดียว เมื่อนักเรียนที่โดนเจ้าดำซัดจนเละบาดเจ็บกลับมาคณะนักเรียนของสถาบันสอนวิชาบูทุกคนพากันตกใจ ยังไม่เคยได้ยินเงื่อนไขการย้ายคณะของคณะไหนเที่ยวขนาดนี้มาก่อนอีกทั้งยังไม่เคยได้ยินคณะไหนไม่สนใจการย้ายคณะของนักเรียน ไม่ให้เข้ายังไม่เท่าไรมีที่ไหนถึงหลอกเงินหลอกสมุนไพรด้วย นักเรียนรวมตัวกันมาประท้วงที่คณะหนึ่งเดียวเพื่อต้องการคำอธิบาย วุ่นวายเกือบครึ่งวันสุดท้ายศิษย์พี่ฮานเฟิงปล่อยเจ้าดำออกมาหลังจากเกิดความโกลาหลครู่หนึ่งการประท้วงทั้งหมดสงบลง อาจารย์คนอื่นก็ไม่สนใจนักเรียนที่โดนหลอกเงินกับสมุนไพรทำได้เพียงเก็บความแค้นเอาไว้ ตอนฮานเฟิงทานอาหารเย็นยังพูดอย่างได้ใจว่าให้พวกเขาก่อความวุ่นวายไปเถอะมีเจ้าดำอยู่ฉันไม่กลัวใครหรอกอย่าว่าแต่หลอกเงินพวกเขา10 เหรียญทองเลยถึงเป็นร้อยแล้วยังไงวะฮ่าฮ่า ลู่ฝานและคนอื่นสีหน้าเหนื่อยใจทำได้เพียงปล่อยให้ฮานเฟิงจัดการพวกเขาหวังเพียงว่าศิษย์พี่ฮานเฟิงจะไม่ไปสร้างเรื่องให้ทุกคณะมาซัดพวกเขาก็พอแล้ว ความโกลาหลผ่านไปอีก2 วันเห็นหน้าตาของศิษย์พี่ฉู่สิงดีขึ้นไม่น้อยพวกลู่ฝานรวมตัวกันควรไปสู้รอบสุดท้ายแล้ว คณะหยินหยางชื่อที่นักเรียนคณะหนึ่งเดียวทุกคนเกลียดชังเมื่อพูดถึงชื่อนี้ศิษย์พี่ฮานเฟิงและคนอื่นกำหมัดเตรียมตัวต่อสู้ ศิษย์พี่ใหญ่ถึงกับกลับมาปรึกษาหารือกับทุกคนด้วยเดิมทีศิษย์พี่ใหญ่ตัดสินใจว่าตัวเองจะจัดการเอียนชิงแต่ข้อเสนอนี้ถูกลู่ฝานปฏิเสธ เพราะลู่ฝานต้องการเอาคำอธิบายมาจากเอียนชิงด้วยตัวเองลู่ฝานไม่ลืมเรื่องจริงที่เขาเกือบตายคามือเอียนชิง ทุกคนกำหนดเวลาตกลงเรื่องคู่ต่อสู้ของตัวเองเตรียมตัวให้พร้อม อีก2 วันเป้าหมายคือคณะหยินหยางเป้าหมายคณะหนึ่งเดียวไม่มีใครเทียบกับพวกเขาได้ คณะหยินหยางพวกเรามาแล้วเซียนบูทะลวงชั้นฟ้าบทที่ 405 หลังผ่านไป2วันแสงอาทิตย์เจิดจ้าอากาศปลอดโปร่งแสนสบายเป็นอีกวันหนึ่งที่อากาศดี สำหรับนักเรียนคณะหยินหยางทุกวันเป็นวันที่ดีมากพวกเขาทำอะไรเองไม่เป็นมีคนทำให้หมดหน้าที่ของทุกวันไม่มีอะไรนอกจากยกระดับผลการฝึกฝนตนให้แข็งแกร่งต่อสู้ฝึกกระบี่ยกระดับพลังปราณหลังจากนั้นกลับไปพักผ่อนรับการปรนนิบัติจากคนรับใช้สาวสวยหนุ่มหล่อ นักเรียนที่ขยันหน่อยก็เก็บตัวฝึกฝนทำลายห้องตัวเองนิดหน่อยเพราะฝึกวิชาบางอย่างเพราะห้องของนักเรียนแต่ละคนใหญ่พอไม่กลัวเสียหายพังก็ค่อยซ่อมใหม่ นักเรียนคณะหยินหยางเคยกังวลเรื่องเงินที่ไหนกันล่ะ ทุกปัญหาที่สามารถแก้ไขด้วยเงินในสายตาของนักเรียนคณะหยินหยางล้วนไม่ใช่ปัญหา พวกเขาเป็นโอรสสวรรค์มีชื่อเสียงเป็นคณะที่แข็งแกร่งสุดในสถาบันสอนวิชาบู พวกเขาเป็นคอนะมีความสามารถของเขตตงหวานักเรียนที่สามารถเข้าคณะหยินหยางได้ใครก็มีความสามารถเกินคนธรรมดา แค่พวกเขาฝึกในคณะหยินหยางสำเร็จในเวลา3ปีหลังจากออกไปไม่ว่าจะกลับตระกูลตัวเองหรือเข้าร่วมกลุ่มที่มีอิทธิพลล้วนได้รับสวัสดิการระดับสูง เรียกได้ว่าคณะหยินหยางเป็นใบผ่านทางสู่อนาคตทั้งหมด พวกเขาภูมิใจที่ได้ฝึกในคณะหยินหยางส่วนคณะหยินหยางรุ่งเรืองก็เพราะพวกเขาสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น พี่หลีได้ยินหรือยังตอนนี้คณะหนึ่งเดียวดังแล้วนักเรียนจำนวนมากอยากย้ายไปคณะหนึ่งเดียวชิตอนแรกเป็นคณะขยะที่ไม่มีใครอยากไปตอนนี้กลายเป็นคนพากันแย่งชิงนายเชื่อไหม พี่จางไม่ว่ายังไงตอนนี้คณะหนึ่งเดียวก็เป็นอันดับ2แล้วคนคณะอื่นอยากเข้าก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้เป็นธรรมชาติของมนุษย์เพราะเงื่อนไขเข้าคณะหยินหยางของเราเที่ยวมากไม่งั้นประตูคณะเราคงมีนักเรียนคุกเข่าเต็มไปหมดแล้วนายเชื่อไหม เฮ้อแน่นอนอยู่แล้วเพราะคณะหยินหยางของเราเป็นอันดับหนึ่งอย่างแท้จริงคณะอื่นจะเทียบกับคณะเราได้เหรอ ใช่ตลกที่คนคณะอื่นเข้าใจว่าคณะหนึ่งเดียวจะเอาชนะคณะหยินหยางของเราได้มีตาหามีแววไม่จริงๆไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่สองกำลังหลักของคณะหนึ่งเดียวบาดเจ็บสาหัสถึงพวกเขาไม่เป็นอะไรจะเอาชนะพวกศิษย์พี่เอียนชิงได้เหรอคนที่มีความสามารถน้อยนิดแต่คิดทำการใหญ่ไม่เจียมตัว จุลภาคจุลภาคนักเรียนคณะหยินหยางสองคนสีหน้ามีรอยยิ้มพูดคุยกันเบาๆมีคนใช้10กว่าคนเดินตามหลังพวกเขามีคนถือตะกร้าดอกไม้มีคนถืออาวุธมีคนถือพัดโบกไปมาถึงจะอากาศแบบนี้ก็เถอะ อันที่จริงเหตุการณ์แบบนี้เป็นเรื่องปกติในคณะหยินหยาง นักเรียนในคณะหยินหยางแต่ละคนถ้าไม่มีคนใช้หลายร้อยคนคงไม่มีหน้าออกมาเจอผู้คน กินข้าวแต่ละทีต้องมีพ่อครัวหลายสิบคนทำอาหารด้วยกัน ทั้งสองคนเดินออกจากคณะหยินหยางประตูขนาดใหญ่ของคณะหยินหยางมีอักษรสลักอยู่ซ้ายขวาเคลือบทองผนึกตราเป็นกลอนคู่ที่มีความหมายว่า พลานุภาพกลืนกินแม่น้ำภูเขามีกลอุบายมากมายปราณสะเทือนทั่วทิศเคลื่อนไหวหยินหยางหยุดพิภพ ประตูคณะเชื่อมฟ้าดินและสูงเสียดฟ้าเป็นวิวทิวทัศน์ที่งดงาม นักเรียนคณะหยินหยางสองคนหยุดยืนที่หน้าประตูค่ายกลหยินหยางใต้เท้าเคลื่อนไหวช้าๆ ทุกครั้งที่เคลื่อนไหวสามารถกลั่นพลังฟ้าดินบริเวณรอบๆออกมาได้จากนั้นเข้าไปในร่างกายของนักเรียน นี่คือหนึ่งในเหตุผลที่นักเรียนคณะหยินหยางยกระดับผลการฝึกตนได้เร็ว เป็นหนึ่งในเหตุผลที่คณะหยินหยางสามารถครองอันดับหนึ่งได้ยาวนาน เซียนบูทะลวงชั้นฟ้าบทที่ 406 ขณะที่นักเรียนทั้งสองคนเคลื่อนไหวลมหายใจอย่างมีความสุข จู่ๆกระบี่หนักเล่มหนึ่งร่วงลงมาชิงอกระบี่หนักปักลงตรงหน้านักเรียนทั้งสองคน ทั้งสองคนตกใจหน้าเปลี่ยนสีเขาสะบัดมือคนใช้ที่ถืออาวุธอยู่ด้านหลังล้มลงบนพื้นอาวุธในมือพวกเขาลอยเข้ามาในมือนักเรียนทั้งสองคนโดยอัตโนมัติ ใครระมาเสียงดังก้องในหุบเขาทันใดนั้นเงาดำขนาดใหญ่พุ่งมาจากข้างหน้าจนมาถึงหน้าประตูคณะ โฮกเสียงมังกรคำรามดังสนั่นทันใดนั้นนักเรียนคณะหยินหยางทุกคนหันมามองทางประตูคณะ มังกรดำขนาดใหญ่ปรากฏตัวหน้าประตูคณะหยินหยางบนหลังของมันมีนักเรียนอยู่สองคนเป็นลู่ฝานกับฮานเฟิงอย่างไม่ต้องสงสัย รู้สึกสบายใจจริงใจจริงฮ่าฮ่าตอนไหนเจ้าดำบินขึ้นท้องฟ้าได้ฉันต้องให้มันพาฉันไปบินบนหัวคณะหยินหยางสักรอบแน่นอนจากนั้นฉันฉี่ลงมาจากท้องฟ้าให้ตายเถอะความรู้สึกนั้นช่างสะใจจริงใจจริง ลู่ฝานไม่ได้สนใจความคิดหยาบคายของศิษย์พี่ฮานเฟิง พูดเสียงก้องว่าคณะหนึ่งเดียวมาท้าประลอง เสียงเหมือนฟ้าร้องฟ้าผ่าลงมาจากท้องฟ้ามีแสงสีแดงอยู่เล็กน้อย ในแววตาของลู่ฝานมีสายฟ้าสว่างขึ้นมาเล็กน้อยนี่เป็นผลขององค์การที่เขาฝึกมา2วันสัญลักษณ์ขององค์การที่เชี่ยวชาญในพลังปราณสายไฟฟ้า ทันใดนั้นนักเรียนคณะหยินหยางที่ยืนหน้าประตูทั้งสองคนตกใจมาก มองมังกรดำขนาดใหญ่ตัวนั้นนี่คือมังกรเปลวไฟดำของคณะหนึ่งเดียวที่มีชื่อเสียงในช่วงนี้เหรอ มองลู่ฝานกับฮานเฟิงที่อยู่บนหลังมังกรเสื้อผ้าปลิวสะบัดสายตาเหมือนสายฟ้าพลานุภาพมหาศาล ท่วงท่าของยอดฝีมือนักเรียนทั้งสองคนกลืนน้ำลายหันหลังวิ่งเข้าไปข้างใน คณะหนึ่งเดียวมาแล้วเสียงตะโกนดังขึ้นในคณะหยินหยางนักเรียนนับไม่ถ้วนพาคนใช้มาที่หน้าประตูคณะ ขณะเดียวกันพื้นดินใต้เท้าสั่นสะเทือนตรงสุดสายตามีหุ่นเชิดแสงทองเดินเข้ามา ปังปังปังแต่ละก้าวของหุ่นเชิดแสงทองทำให้ฝุ่นตลบอบอวนภายในแสงทองเจิดจ้าบนไหล่มีคนยืนอยู่สองคน เป็นอูเหวยศิษย์พี่ใหญ่กับชูเทียนศิษย์พี่รองคณะหนึ่งเดียว ทั้งสองคนยิ้มมองทุกอย่างด้านหน้ามองทุกอย่างเห็นจากที่สูงเห็นได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ศิษย์พี่ใหญ่ใบหน้ามีรอยยิ้มโบกมือให้พวกนักเรียนคณะหยินหยางแต่นักเรียนคณะหยินหยางไม่มีรอยยิ้มบนใบหน้าต่างมีสีหน้าตกตะลึง หุ่นเชิดมีพลานุภาพมากหุ่นเชิดแสงทองหยุดลงหน้าประตูคณะหยินหยางยืนคู่กับเจ้าดำ เหตุการณ์แบบนี้ทำให้นักเรียนที่เย่อหยิ่งจำนวนมากของคณะหยินหยางอดชื่นชมออกมาไม่ได้ มีพลานุภาพจริงๆแต่ขณะนั้นมีของปลิวลงมาจากท้องฟ้า กระจกจำภาพมากมายร่วงลงมาจากฟ้าปกคลุมทั้งคณะหยินหยางเอาไว้ ทันใดนั้นเงาของอาจารย์อี้ชิงกับอาจารย์เต้ากวงปรากฏอยู่กลางท้องฟ้า อาจารย์อี้ชิงลูบท้องแล้วพูดว่าต้องให้ทุกคนได้ชมการต่อสู้ในวันนี้เป็นบุญตาของนักเรียนคณะอื่นแล้ว อาจารย์เต้ากวงพูดว่าซิงยวนนายยังไม่ออกมาอีกเหรอวันนี้ความแค้นระหว่างคณะฉันกับนายจะสิ้นสุดลงแล้ว เมื่อพูดจบมีแสงสว่างขึ้นในคณะหยินหยางผมขาวปลิวสวายอาจารย์ซิงยวนปรากฏตัวท่ามกลางสายตาทุกคนด้วยท่าทางแข็งแกร่ง อี้ชิงเต้ากวงในที่สุดพวกนายก็มาแล้วฉันรอมานานแล้ว เซียนบูทะลวงชั้นฟ้าบทที่407เมื่ออาจารย์ซิงยวนพูดจบค่ายกลหยินหยางที่อยู่ด้านล่างทั่วคณะหยินหยางเริ่มเคลื่อนไหว ทุกคนมองไปข้างล่างเห็นค่ายกลหยินหยางมีแสงสว่างแสบตาแผ่วงกว้างไปทั่วหลังจากนั้นนักเรียนคณะหยินหยางรู้สึกว่าพละกำลังของตัวเองเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว ประสิทธิภาพมหัศจรรย์เช่นนี้ทำให้นักเรียนคณะหยินหยางอดชมออกมาไม่ได้ ไม่เสียแรงที่เป็นค่ายกลคณะหยินหยางของเราลู่ฝานและคนอื่นไม่ได้สัมผัสถึงประสิทธิภาพนี้แต่พวกเขาไม่กลัวอะไรทั้งนั้น เปิดค่ายกลแล้วยังไงวันนี้พวกเขามาตบหน้าคณะหยินหยาง เงาของพวกเอียนชิงให้วนเย่และหอยู่ซินปรากฏออกมา จากนั้นรีบเดินไปที่ประตูคณะเมื่อเดินผ่านนักเรียนจะแยกทางให้ทั้งซ้ายขวา พวกศิษย์พี่เอียนชิงมาแล้วเพียงประโยคเดียวเพียงพอที่จะทำให้นักเรียนคณะหยินหยางทุกคนพากันตะโกนออกมาพร้อมกันว่าหยินหยางไร้เทียมทานหยินหยางไร้เทียมทาน เสียงสะเทือนไปทั่วใบหน้าทุกคนฮึกเหิมและจองหองภาพนี้ส่งผ่านกระจกจำภาพออกไป หลังจากนักเรียนคณะอื่นรู้ข่าวล้วนไปยังสถานที่ที่มีกระจกจำภาพ การต่อสู้ใหญ่ขนาดนี้พวกเขาจะไม่ดูได้อย่างไรคณะหนึ่งเดียวสู้กับคณะหยินหยาง การต่อสู้ใหญ่แบบนี้ทุกคนรอคอยมานานแล้วแม้แต่พวกคณะบางเหินกับคณะกระบี่ที่พวกลู่ฝานเพิ่งเอาชนะมาได้ยังตั้งกระจกจำภาพขนาดใหญ่เอาไว้ให้นักเรียนทุกคนได้รับชมการต่อสู้ครั้งใหญ่ ลู่ฝานสู้ๆคณะหนึ่งเดียวชนะกำจัดคณะหยินหยาง จุลภาคจุลภาคเสียงตะโกนต่างๆดังขึ้นมาจากแต่ละคณะศิษย์พี่หมิงจูคณะสงบใจพาหลิงเหยาและคนอื่นมาครองโถงใหญ่กระจกจำภาพสี่บานวางไว้ด้านหน้ารับชมอย่างละเอียดถึงขนาดเห็นว่าขนบนหน้าลู่ฝานมีกี่เส้น หลัวตานคณะฟ้าร้องวางกระจกจำภาพเอาไว้ในห้องตัวเองรับชมด้วยรอยยิ้มความอ่อนล้าแต่เดิมหายไปหมดแล้วเขาเล่นบอลสายฟ้าอยู่ในมือมีน้ำแข็งปรากฏออกมาเล็กน้อย นักเรียนคณะกำแหงนับไม่ถ้วนกำลังรับชมอยู่บนลานประลองบูเฉียวเซวียนนำตะโกนสุดเสียงถึงลู่ฝานและคนอื่นจะไม่ได้ยินก็เถอะ เสวียนเฟิงนอนอยู่บนเตียงในคณะกระบี่เขาให้คนเก็บกระจกจำภาพไม่คิดจะดูเดี๋ยวใครชนะบอกฉันด้วยฉันนอนก่อน ในคณะหนึ่งเดียวชูสิงเพิ่งตื่นเขาบิดขี้เกียจเปิดประตูห้อง วันนี้เงียบจังเอ๊ะแปลกจังทำไมไม่มีใครสักคนชูสิงมองซ้ายมองขวาพบว่ามีอะไรผิดปกติเมื่อเห็นว่าแม้แต่เจ้าดำกับหุ่นเชิดแสงทองก็หายไปชูสิงกุมหัวแล้วตะโกนออกมา อาพวกเขาไปสู้แล้วให้ตายเถอะพวกเขาไปคณะหยินหยางแล้ว หน้าประตูคณะหยินหยาง ในที่สุดพวกเอียนชิงก็ปรากฏตัวออกมา ทั้ง5คนยืนเรียงหน้ากระดานมองพวกลู่ฝานนิ่งๆ สายตาของเอียนชิงจ้องเขมองอมาที่ลู่ฝาน รอยยิ้มโหดเหี้ยมปรากฏขึ้นตรงมุมปาก มีแสงกระพริบอยู่บนท้องฟ้าอีกแล้ว เงาคนปรากฏขึ้นติดต่อกันนำโดยท่านผู้อำนวยการ และอาจารย์แต่ละคณะต่างพากันมาที่นี่ เหตุการณ์เช่นนี้พวกเราจะไม่เข้าร่วมได้อย่างไร อี้ชิงเต้ากวงซิงยวนพวกนายเซ็นเอกสารความเป็นตายก่อนก็ได้ พูดพลางเอกสารความเป็นตายที่ก่อตัวจากแสง ปรากฏขึ้นตรงหน้าพวกเขาตัวอักษรแต่ละตัวก่อตัวขึ้นจากแสง ดูหรูหราและไม่ธรรมดา ด้านล่างครูคณะหยินหยาง10 กว่าคนก็เดินออกมา ถือเอกสารความเป็นตายไว้ในมือทุกคนเริ่มลงชื่อเจ้าดำก็อยากได้ด้วยทำให้ครูยิ้มบางๆออกมา บทที่ 408 เอกสารความเป็นตายเสร็จเรียบร้อยแล้ว การต่อสู้จัดอันดับคณะระหว่างคณะหนึ่งเดียวกับคณะหยินหยางเริ่มได้ เมื่อครูประกาศออกมาสายตาพวกเอียนชิงเย็นชาลงทันที ตอนนี้ซิงยวนที่อยู่บนท้องฟ้าพูดว่าเดี๋ยวก่อนอี้ชิงเต้ากวงคณะหนึ่งเดียวของนายมาสู้อย่างเท่าเทียมกับคณะหยินหยางของฉันเถอะ อาจารย์ซิงยวนเพิ่งพูดจบทุกคนส่งเสียงตกใจออกมา ขนาดนักเรียนที่ชมผ่านกระจกจำภาพยังส่งเสียงตกใจออกมา โหดเหี้ยมเกินไปแล้ว คณะหยินหยางกับคณะหนึ่งเดียวจะเล่นกันถึงชีวิตเลยนะ การต่อสู้ครั้งนี้น่าสนุกจริงๆ ลู่ฝานมีสีหน้าสงสัยศิษย์พี่ฮานเฟิงที่อยู่ข้างๆอธิบายว่าศิษย์น้องลู่ฝานคณะหยินหยางเอาจริงกับพวกเราแล้ว การต่อสู้แบบเท่าเทียมที่ว่าก็คือไม่สนใจเรื่องสู้1ต่อ1ไม่สนใจรอบการแข่งขันนักเรียนทั้ง5คนของทั้งสองฝ่ายขึ้นมาสู้พร้อมกัน สู้ได้ตามสบายทำให้นักเรียนทั้ง5คนของอีกฝ่ายยอมแพ้ทั้งหมดหรือตายเท่านั้นถึงจะรู้ผลแพ้ชนะ ลู่ฝานขมวดคิ้วเบาๆจากนั้นหัวเราะแล้วพูดว่าพูดแบบนี้คณะหยินหยางจะเล่นถึงชีวิตกับเราเลยเหรอ ฮานเฟิงพูดว่าให้ตายเถอะเท่าเทียมก็เท่าเทียมสิใครกลัวกันล่ะ ลู่ฝานพยักหน้าพูดว่าใช่ผมก็คิดจะทำแบบนี้เหมือนกัน บนท้องฟ้าสูงสีหน้าของอาจารย์เต้ากวงกับอาจารย์อี้ชิงเย็นชา อาจารย์อี้ชิงพูดช้าๆว่าซิงยวนในเมื่อนายจะเล่นใหญ่ขนาดนี้งั้นเรามาพนันกันหน่อยไหม ซิงยวนพูดเสียงดังว่าพนันอะไรก็ได้นายว่ามาได้เลย อาจารย์อี้ชิงพูดว่าฉันต้องการห้องเคล็ดวิชาบูของคณะหยินหยาง สีหน้าอาจารย์ซิงยวนเปลี่ยนไปทันทีแต่ยังกัดฟันพูดว่าไม่มีปัญหาถ้านายแพ้ฉันต้องการให้พวกนายลบคณะหนึ่งเดียวออกจากรายชื่อ อาจารย์เต้ากวงพูดว่าไม่มีปัญหาเหมือนกัน บทสนทนาของทั้งสองคนส่งผ่านกระจกจำภาพออกไปทั้งหมด นักเรียนทุกคนพากันแตกตื่น เจ๋งมากอาจารย์ทั้งสองคณะเล่นใหญ่จริงๆ คนหนึ่งต้องการห้องเคล็ดวิชาบูซึ่งเป็นรากฐานของคณะส่วนอีกคนต้องการให้เขาลบรายชื่อออกโหดเหี้ยมจริงๆ อาจารย์เซินถูยืนอยู่ข้างท่านผู้อำนวยการ ท่านผู้อำนวยการ ไม่สนใจเหรอพวกเขาเล่นใหญ่ขนาดนี้เกิดเรื่องขึ้นได้ง่ายๆเลยนะ ท่านผู้อำนวยการหัวเราะแล้วพูดว่าใหญ่มากเหรอทำไมฉันไม่รู้สึกเลยล่ะ จู่ๆอาจารย์เซินถูพูดอะไรไม่ออก ท่านผู้อำนวยการสะบัดมือมีสัญญาออกมาสองฉบับลอยไปตรงหน้าทั้งสามคน อาจารย์อี้ชิงอาจารย์เต้ากวงและอาจารย์ซิงยวนนำมันเข้าสู่ร่างกายอย่างไม่ลังเล สัญญาเรียบร้อยเริ่มพนันได้ อาจารย์อี้ชิงพูดเสียงดังว่าลู่ฝานเอาพลังแข็งแกร่งที่สุดของพวกนายออกมาอูเหวยถ้านายแพ้อย่าหวังว่าจะได้กินเนื้ออีก อาจารย์ซิงยวนพูดเสียงก้องว่านักเรียนคณะหยินหยางทุกคนถอยกลับไปที่พักของตัวเองถ้าไม่สั่งห้ามออกมาคนที่ฝ่าฝืนจะโดนไล่ออกจากคณะหยินหยาง ทันใดนั้นเกิดความวุ่นวายหน้าประตูคณะหยินหยางเหลือเพียงพวกลู่ฝานกับเอียนชิงรวมไปถึงครูที่รับชม หุ่นเชิดห้ามแข่งเก็บไว้ด้วยอูเหวยกับชูเทียนทำได้เพียงเด้งตัวลงจากหุ่นเชิดอาจารย์อี้ชิงสะบัดมือบนท้องฟ้าหุ่นเชิดแสงทองถอยหลังออกไป อาจารย์อีกคนกำลังจะพูดว่าเจ้าดำก็เข้าร่วมไม่ได้ลู่ฝานพูดออกมาว่าฝั่งเราขาดหนึ่งคนให้สัตว์อสูรของฉันมาเพิ่มละกันอีกทั้งสัตว์อสูรเป็นพลังส่วนหนึ่งของเจ้าของไม่นับว่าละเมิดกฎ ครูมองไปบนท้องฟ้าอย่างลังเลอาจารย์ซิงยวนส่งเสียงอย่างเย็นชาไม่พูดอะไรออกมา ท่านผู้อำนวยการหัวเราะแล้วพูดว่านับสัตว์อสูรไปด้วยรวมเป็น5พอดี ทันใดนั้นลู่ฝานกับฮานเฟิงหัวเราะอย่างดีใจมากเซียนบูทะลวงชั้นฟ้าบทที่409พวกครูถอยกลับไปอย่างไม่สามารถทำอะไรได้ขณะเดียวกันก็ประกาศเสียงดัง ห้าคนของทั้งสองฝ่ายครบแล้วการต่อสู้ไม่มีข้อจำกัด พวกเอียนชิงเอาอาวุธออกมาถือลู่ฝานก็เอากระบี่หนักที่ปักอยู่บนพื้นขึ้นมาเสื้อปราณปกคลุมร่างกาย ศิษย์พี่ฮานเฟิงเอาแบบที่ปรึกษากันใช่ไหมฮานเฟิงยิ้มแล้วพูดว่าเป็นการต่อสู้แบบเท่าเทียมไปแล้วจะไปสนใจเรื่องพวกนั้นทำไมฉันเห็นใครขัดตาก็จะจัดการคนนั้น เป็นความคิดที่ดีมีเสียงดังขึ้นข้างหลังศิษย์พี่ใหญ่กับศิษย์พี่ฉู่เทียนเดินเข้ามา ศิษย์พี่ใหญ่ลูบท้องตัวเองพูดด้วยใบหน้าที่มีรอยยิ้มว่าฉันช่วยพวกนายจัดการหนึ่งคนที่เหลือเป็นของพวกนาย ลู่ฝานยิ้มแล้วพูดว่างั้นรบกวนศิษย์พี่ใหญ่ด้วยเอียนชิงที่อยู่ฝั่งตรงข้ามพูดว่าลู่ฝานเป็นของฉันพวกนายจัดการคนอื่น หอยู่ซินจางจุนและเหงียนเซี่ยพยักหน้าอย่างไม่มีความคิดเห็นมีเพียงให้วนเย่ที่พูดว่านายเป็นใครไม่ทราบทำไมฉันต้องฟังนายฉันก็อยากสู้กับลู่ฝานเหมือนกัน เอียนชิงจ้องให้วนเย่อย่างโหดเหี้ยมแต่กลับไม่พูดอะไร จู่ๆเจ้าดำที่อยู่ใต้เท้าลู่ฝานส่งเสียงหอนสั่นสะเทือนจากนั้นก็วิ่งเข้ามาจู่โจม แยกย้ายเอียนชิงตะโกนออกมาทั้งห้าคนรีบแยกออกจากกันทันที เจ้าดำยังไม่ทันพุ่งเข้ามาตรงหน้าพวกเอียนชิงก็พ่นเปลวไฟดำออกมา เปลวไฟดำอันน่ากลัวเพิ่งพ่นออกมาก็กลายเป็นทะเลเพลิง พลังฟ้าดินบริเวณรอบๆกลายเป็นสารอาหารของเปลวไฟดำทันใดนั้นเปลวไฟดำปกคลุมประตูคณะหยินหยางเอาไว้ พวกเอียนชิงรีบปล่อยพลังปราณออกมาห่างจากร่างกายหนึ่งนิ้วต้านทานเปลวไฟดำที่ทะลักเข้ามา คลื่นความร้อนและอุณหภูมิสูงที่น่ากลัวทำให้พวกเอียนชิงสีหน้าเปลี่ยนไปเพิ่งเริ่มก็เสียเปรียบแล้ว ให้วนเย่แอบกลด่าตอนนั้นเธอเสียเปรียบเพราะเจ้าดำรู้ว่าเปลวไฟดำนี้ดุดันขนาดไหนเธอถอยหลังกรุดขณะเดียวกันแสงสีแดงปกคลุมเธอเอาไว้มีค่ายกลบัวแดงปรากฏขึ้นใต้เท้าเธอ ฮ่าฮ่าเจ้าดำดุมากศิษย์น้องลู่ฝานเดี๋ยวฉันเข้าไปสู้ก่อน เห็นเปลวไฟดำของเจ้าดำกดดันพวกเอียนชิงฮานเฟิงเด้งตัวลงไปทันที วิชากระบี่ชิงสวรรค์ฟาดเมื่อแสงกระบี่พุ่งออกมาเปลวไฟดำบริเวณรอบๆเหมือนรู้จักฮานเฟิงเปิดทางให้เขาโดยอัตโนมัติ แสงกระบี่ของฮานเฟิงสาดลงบนตัวหอยู่ซินคณะหยินหยาง หอยู่ซินไม่ทันตั้งตัวโดนกระบี่ของฮานเฟิงฟันกระเด็นไปหลายเมตรเสื้อปราณที่ปกคลุมตัวไม่ได้ป้องกันปราณกระบี่ของฮานเฟิงได้ทั้งหมด เสื้อผ้าขาดไปหมดบาดแผลยาวและแคบอยู่บนไหล่ของหอยู่ซิน หอยู่ซินโมโหทันทีมองฮานเฟิงอย่างโมโหแล้วพูดว่าฮานเฟิงนายกล้าสู้ตัวต่อตัวกับฉันนายคงเบื่อการมีชีวิตอยู่แล้วสินะ ฮานเฟิงเอากระบี่พาดไว้ตรงไหล่อย่างสบายๆแล้วพูดว่าให้ตายเถอะกูเห็นว่านายอ่อนแอรังแกง่ายก็เลยเลือกนายใครใช้ให้นายหน้าตาทุเรศล่ะกูมองแอวบเดียวก็จำได้แล้วหน้าตาไม่ดีโทษคนอื่นไม่ได้นะ ฮานเฟิงยกยิ้มร้ายกาจมุมปากยกกระบี่พุ่งเข้ามาเขาเป็นคนที่แค้นฝังใจตอนนั้นที่เขาวิพากษ์หอยู่ซินขัดแย้งกับเขาวันนี้ฮานเฟิงจะระบายออกมา จางจุนคณะหยินหยางที่ยืนอยู่ข้างๆคิดจะเข้าไปช่วยหอยู่ซินแต่ต่อมาแสงดาบสว่างไสวฟันปราณที่ปกคลุมตัวเขาจนสั่นไปมาเกือบทำให้เปลวไฟดำแผดเผาเข้ามาในตัวเขา ดาบทุคติจางจุนฉันได้ยินชื่อเสียงนายมานานแล้ววันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิชาดาบกับฉันสักหน่อยเป็นไง เปลวไฟดำแยกออกเงาของชูเทียนปรากฏอยู่ในสายตาของจางจุน เซียนบูทะลวงชั้นฟ้าบทที่410จางจุนสะบัดมือดาบยาวสว่างไสวออกมาจากแขนเสื้อของเขาตัวดาบยาวเรียวด้านนบนั้นมีค่ายกลดาวกระบวยใหญ่สว่างระยิบระยับเหมือนดวงดาว ชูเทียนดาบเทียนควบคณะหนึ่งเดียวฉันก็ได้ยินชื่อนายมานานแล้วเหมือนกันอย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะ จางจุนหัวเราะเย็นชาดวงตาที่เดิมที่เล็กอยู่แล้วกลายเป็นขีดเดียวมีแสงเย็นเยือกเคลื่อนไหวอยู่รางๆชูเทียนเอาดาบที่ตัวเองถือไว้มือขวามาไว้ในมือซ้ายยิ้มแล้วพูดว่าวางใจเถอะไม่ทำให้นายผิดหวังหรอก อีกด้านหนึ่งศิษย์พี่ใหญ่หาคู่ต่อสู้ของตัวเองเจอเช่นกัน เขาปรากฏตัวด้านหลังเหงียนเซี่ยเหมือนผีตบไหล่เหงียนเซี่ยเบาๆแล้วพูดว่านี่เรามาเล่นกันเถอะ เหงียนเซี่ยสะดุ้งโหยงปราณที่ปกคลุมตัวเขาเหมือนไม่ได้ผลอะไรเลยนายตบโดนตัวเขาผ่านปราณที่ปกคลุมตัวได้ยังไงแล้วมาโผล่อยู่หลังเขาได้อย่างไร ศิษย์พี่ใหญ่ยิ้มแล้วลูบท้องตัวเองไม่มีพลังปราณบนตัวสักนิด เหงียนเซี่ยสะบัดมือทั้งสองข้างกระบี่คู่ปรากฏอยู่ในมือ เขามีฉายาว่ากระบี่พันครึ่งเหงียนเซี่ยคนที่ไม่มีชื่อเสียงแบบอีกฝ่ายกล้ามาล้อหลอกต่อหน้าเขา เหยียนเซี่ยไม่ได้พูดอะไรสักคำยกกระบี่พุ่งเข้ามาศิษย์พี่ใหญ่ยืนอยู่ที่เดิมรอให้เหยียนเซี่ยฟันลงมา เปลวไฟดำหายไปเจ้าดำอ้าปากกว้างพุ่งเข้าไปกัดเอียนชิง เอียนชิงหายไปจากที่เดิมตอนเขาปรากฏตัวอีกครั้งก็เตะลงบนหัวของเจ้าดำ เสียงเหมือนเหล็กกระทบกันดังขึ้นชัดเจน อย่าสบประมาทความแข็งแกร่งของร่างกายเจ้าดำในตอนนี้ แข็งแกร่งกว่าร่างกายลู่ฝานแน่นอน กระบวนท่าของเอียนชิงโดนผิวหนังของเจ้าดำต้านทานเอาไว้ได้ เอียนชิงอึ้งไปเล็กน้อยหลังจากนั้นลู่ฝานเด้งตัวลงจากหลังเจ้าดำฟันลงไปที่เอียนชิง กระบี่ฆ่าพิชิตฟ้า กระบี่พุ่งออกมามีเพียงตัวอักษรคำว่าฆ่าขนาดใหญ่ร่วงลงบนเสื้อปราณที่ปกคลุมตัวเอียนชิง ตัวอักษรคำว่าฆ่าครั้งนี้แตกต่างกับกระบี่ฆ่าพิชิตฟ้าที่ลู่ฝานปลดปล่อยออกมาเวลาปกติ ออร่าความตายอันน่ากลัวออกมาจากตัวอักษรคำว่าฆ่าทำให้การเคลื่อนไหวของเอียนชิงชะงักไป เสื้อปราณที่ปกคลุมตัวสลายไปภายใต้ตัวอักษรคำว่าฆ่า ความเร็วสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า เอียนชิงส่งเสียงร้องโอดครวญออกมา พลังแปลกประหลาดทิ้งรอยแผลไว้บนนอกของเขา เอียนชิงกระแทกหมัดลงบนตัวอักษรคำว่าฆ่า พลังทั้งสองปะทะกันพื้นใต้เท้าแตกร้าวกระแสลมหมุนวนเหมือนน้ำวนทำให้พื้นกลายเป็นหลุมลึก เจ้าดำโดนพลังอันบ้าคลั่งนี้พัดปลิวไปไกลหลายเมตร เมื่อเงยหน้าขึ้นมาเจ้าดำเห็นข้างหน้ามีคนเพิ่มมาอีกหนึ่งคน เป็นให้วนเย่ที่ถือดาบโค้งแดงอยู่ในมือ ยืนยิ้มอยู่ข้างหน้ามัน เจ้าดำวันนี้แกอยู่ในมือพี่สาวคนนี้แล้ว เจ้าดำเบิกตาโตมองให้วนเย่ เธอก็เป็นศัตรูเหรอ จู่ๆเจ้าดำมีท่าทางสับสน ทางฝั่งนี้ในกระแสลมที่หมุนวนลู่ฝานกับเอียนชิงต่อสู้กันสุดชีวิต ฟันกระบี่ออกมาอย่างต่อเนื่องเอียนชิงโดนลู่ฝานจัดการจนถอยหลังไม่หยุดจนเข้าไปในคณะหยินหยาง กระบวนท่าต่อสู้อีกแล้วกระบี่หนักของลู่ฝานฟันลงบนหมัดของเอียนชิง ทั้งสองคนปะทะกันกระแสลมระเบิดแต่ไม่มีใครทำอะไรใครได้พลังมหาศาลทำให้ตัวของทั้งสองคนทรุดลงไปด้านล่างเรื่อยๆ เอียนชิงพูดว่ากระบี่ฆ่าพิชิตฟ้าคำว่าฆ่าตัวที่7วิชากระบี่ที่แข็งแกร่งดุดันแต่นี่ยังเอาชนะฉันไม่ได้หรอกรับหมัดนี้ของฉันซะเถิดโต้หยินหยาง แสงสีขาวดำสว่าง